สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงที่เล่นให้ดูนะครับ วันนี้ลงพื้นที่จริงเลยนะครับ วันนี้ ก็จะมาเล่น เป็นงาน ถม สระเก่านะครับ วันนี้ ก็จะให้หลาน เล่นให้ดูเลยนะครับ เอาเลย ไมโครยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ช้อนไปก่อนครับ ไมโครกำลังสั่งลาซาด้าอยู่นะครับ หลายวันอยู่ครับ จะเล่นให้ดูสัก ประมาณสัก10 นาทีเนาะวันนี้ครับ เพื่อให้ช่องมีรายการเคลื่อนไหว ได้มีโอกาสกลับมาบ้านก็ได้เล่นให้ดูนะครับ มีดินให้ขุด นี่เราก็ใส่ น้ำเที่ยวโอ้ยนิดนึง น้อยไปครับเดี๋ยวเขาไม่ซื้อ จะทำเสียงด้วยเลยก็ได้นะน้ำแดง ใส่ข้างหลังด้วยให้มันดีๆหน่อยใส่ดินให้สวยๆหน่อย กระบะมันเป็นงั้นแหละกระบะต้องเอาอะไรเสียบท้ายไว้ท้ายมันจะไม่เปิด นี่ นิดนึงข้างหลังนิดนึงกำลังสวยเลย มาเลย มาแล้ว ได้แล้วครับเที่ยวหนึ่ง เอามาอีก ตอนนี้เทรลเลอร์ก็เอารถไถมา standby รอแล้วนะครับ เทรลเลอร์ JO8C ของเรา กับรถไถ M9000 นะครับ ช่องผมก็จะไม่เน้นทำเสียงดนตรีนะครับ เพราะว่าจะทำเป็นเสียงที่เราเล่นกันเมื่อตอนเด็กๆ ก็จะทำเสียงแบบนี้เลยนะครับ พอดีหลานก็เป็นคนชอบเล่นรถอะไรแบบนี้ด้วยครับ อนาคตเถ้าแก่แน่นอนครับ ตอนนี้ก็ขับรถเป็นหลายอย่างอยู่ครับ ตอนนี้น้ำแดงอยู่ป.อะไรแล้ว
สี่
อยู่ป.4 แล้วนะครับ ขับรถไถรับจ้างกับพ่อเป็นแล้วนะครับ รถไถสีส้มคูโบต้า สำหรับใครที่ชื่นชอบก็เข้ามารับชมได้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างติ๊กโมเดลด้วยนะครับ ก็จะเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับ อ๋อ กำลังสวยเลย อีกตักหนึ่ง นี่ครับ ใส่ดิน ใส่ให้เหมือนรถจริงเลยนะครับ ใส่งานเที่ยว โอ้ ท้ายระเบิด อย่างนี้แหละ ไปเลย เตรียมแล้ว กำลังสวยเลย เอา เต็มแล้ว ไปเลย แล้วเอาอีกเที่ยวหนึ่งก็ เดี๋ยวให้หลานเอารถไถดันให้ดูนะครับ นี่ครับ เที่ยวสุดท้ายแล้ว ดินมันไม่เปียก มันก็เลยหล่นตามทางเยอะเลย เอาจอดจกดำไปเลย เอา รถไถลงเลย ผมเชื่อนะครับว่าในวัยเด็กทุกคนก็ เด็กผู้ชายหลายๆคนเลยครับ ก็มีความฝัน และก็เล่นกันแบบนี้นะครับ
ปู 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 ปู
ผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายๆคนก็ต้องคิดถึง สมัยวัยเด็กแน่นอนครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้ว
ปู
ยังไงก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างติ๊กโมเดลด้วยนะครับ
ปู ปู
จะสร้างสรรค์ผลงาน
ปู
งานโมเดลต่อไปให้มัน สวยดูดีขึ้น ไปกว่านี้นะครับ แล้วก็จะเล่นให้ดู
ปู
ผมอยากให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดครับ เพราะว่าผมจะไม่อยากใส่เสียงดนตรี
ปู
อยากให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วครับ
ปู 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 ปู
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะยาว ไปแล้วนะครับ ก็ยังไงก็กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่างติ๊กโมเดลด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ <laughs> กดแชร์กดไลค์ กดแชร์กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน คลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ